โอเค วิธีการเปิดกล่องนะครับก็คือ บิดลูกกุญแจไปตามเข็มนาฬิกา แล้วก็กดปุ่มสีแดงนี้นะครับ แล้วมันก็จะ ฝาก็จะเปิดออกมานะครับ จุได้ 27 ลิตรนะครับ ข้างในจะมีถาดพลาสติก ให้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะเอาไว้ยึดกล่องกับ rack เข้าด้วยกันนะครับ อันนี้คือซีรีส์ของเขานะครับก็คือ B270N นะครับ สามารถจุได้ 27 ลิตรนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ประกับหรือว่า เป็น bracket เผื่อว่า rack ของบางท่านอาจจะเป็น rack กลมอะไรประมาณนี้นะครับ เป็น rack ซี่กลมก็สามารถใช้ตัวนี้ยึดได้นะครับ สวยงามมากๆ แล้วก็เหมาะกับรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะครับ มันเป็นกล่องไซส์กลางๆนะครับ ไม่ได้เล็กมากแล้วก็ไม่ได้ใหญ่จนเกินไปนะครับ สามารถใช้กับ Forza X Max PCX Aerox GPX ได้สวยมากๆนะครับ